เอาไพ่ไม่ต้อง ถ้าคล่องก็มา ถ้าคล่องก็มาแล้วคูณสี่ด้วย นี่ไง comeback is real เลยไหมล่ะ
Put a little work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะสวีดัสสวัสดีกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับช่อง Evolution Gaming Official กันเหมือนเดิมมาต่อกันเลยกับบาคาร่าสายฟ้าคนดูนะ วันนี้เอาทุนมาหนักๆ เอาทุนมาหนักๆ เอาทุนมาหมื่นหนึ่งมาทุบดูดิ มันจะเป็นยังไงวะ เออ เอาทุนหลักพันมา เอาทุนหลักพันมาบวกโหด ดูดิ ทุนหลักหมื่นจะเป็นยังไงวะ เอาสักหน่อยเว้ย อืม pattern มาสองตัวติดไหม มาเหมือนสองตัวติดนะ จัดเดไปก่อนเลยพันหนึ่ง ไปก่อนเลยพันหนึ่งน้องๆ เหมือนจะมาสองตัวติด ถ้ามาสองตัวติดนี่สวยเลย โอ้โหสุ่มคูณห้ามาสองใบเว้ย คูณห้าสองใบฮะยังไง โอ้โห โอ้โห ขอแค่มีแต้มเพื่อนๆ ขอแค่มีแต้ม โอ้โห คูณห้า คูณห้ามาดีฮะ ก็มาดีฮะ หมายแรกก็เอาเลยเพื่อนๆ หมายแรกมันก็มาเลย คูณห้าให้เลยว่ะ มันเอาเรื่องจัดๆเลย แล้วมาสองตัวติดอย่างนี้ ไม้นี้ก็จัดไปเดไม้นี้ก็ต้องตามแดงดิ ถ้ามาสองตัวติดอย่างนี้ฮะ เออ ถ้า pattern มันมาสวยก็ต้องตามไปก่อน อย่าไปหาตัด pattern วันไหน pattern มาไม่ค่อยดีเนี่ยค่อยค่อยไปตัดมัน โอ้โห คูณมาสี่ใบฮะ สูงสุดคูณสี่ได้อยู่ได้อยู่ สูงสุดคูณสี่โอ้โห คูณไปลงฝั่งนู้นดิ แล้วไงอะแล้วไงอะคูณไปลงฝั่งนู้นเหรอ พี่ป๊อกแปดเนี่ยน้อง เออ ลงให้ถูกฝั่งหน่อยเว้ย ลงให้ถูกฝั่งหน่อยเว้ย เฮ้ย เออ มาสองตัวติดอย่างนี้ก็ตัดน้ำเงินไปดิ ตัดน้ำเงินไปดิฮะ อ่า pattern สองตัวติดนะ pattern สองตัวติดสำหรับใครที่ยังดู pattern สองตัวติดไม่เป็น เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะ อ่ะ รูปก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ พี่บอกทุกคลิปว่า pattern ช่วย อ่า ช่วยให้เราดูไพ่ง่ายขึ้นเฉยๆ แต่ก็ยังมีโอกาสเสียเหมือนเดิมนะ ก็ยังมีโอกาสเสียเหมือนเดิม ไม่ได้โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะฮะ อืม ไม้นี้ โอ้โห นี่ไง โดนป๊อกเก้า pattern ตัดครับ แล้ว pattern ตัดพอดี อ๋อฮะ pattern ตัดอย่างนี้สวนกระแสทาราฮะ ซัดน้ำเงินไป ไม่ต้องลุ้นหางครับไม้นี้ เออ ไม้นี้มีสิทธิ์ออกหางเหมือนกันนะ แต่จังหวะนี้บอกเลยว่าต้องสวนกระแสทารา <laughs> จัดไปพันห้า เอาให้หมวยมันร้องดูคูณดูคูณดูคูณคูณห้าใบสูงสุดคูณแปดแล้วมาสองใบคนดูแล้วมาสองใบฮะ หน้าเก้า โอ้โหมาคูณแปดมาคูณแปดขอแค่มีแต้มเพื่อนๆอะไรวะน้า โอ้โห โอ้ ขอแค่มีแต้มมาเมื่อกี้ แล้วมันจั่วอะไรมาจั่วแปดโอ้เหมือนหางมาฮะเหมือนหางมาปะ น้ำน้ำเชี่ยวเหยอะเรือขวาง นะน้ำเชี่ยวเหยอะเรือขวางก็ตาม pattern ไปครับหางมังกร อืม เสียดายเมื่อกี้แล้วแบบฝั่งนู้นมันก็คูณแปดเหมือนกันคนดู โอ้ บอกเลยพันห้าคูณแปดนี่เชือดนิ่มๆเลยนะ เออ ยังไงโอ้โหนี่ไงพอกูตามหางปุ๊บหางมึงตัด ดูมันดิ ดูมันดูมัน กูตามหางปุ๊บหางตัดเออเอาเข้าไป มา สวนกระแสไป จัดขึ้นแดงไปจัดขึ้นแดงไปพันหนึ่ง ค่อยๆก่อนค่อยๆก่อนเบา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 ดูแชทฝั่งขวาบอกกินจังบอกสุดจริง <laughs> คูณแปดไงสุดจริงมาสูงสุดคูณแปดมันสูงสุดคูณแปดอีกสูงสุดคูณแปดอีก แล้วคูณสามไปลงฝั่งนู้นทำไมแล้ว นี่ไงพี่ป๊อกแปดไงแล้วพี่ป๊อกแปดไงน้อง เออเอาคืนมาก่อน เอากูไปสองไม้ติดกูจนเลยอะ กลับมาเท่าทุนเลยอะคนดูมันเอาผมไปสองไม้ติดอะ เอาผมไปสองตาติดกลับมาเท่าทุนเลยอะ จะยัดแดงซะหน่อย จะยัดแดงซะหน่อยไปไม่ทันมา ยังไง โอ้โห โอ้โหดีนะไปไม่ทันมึงเอ้ยดีนะไปไม่ทันคนดูถ้าไปทันละมีเจ็บ ถ้าไปทันละมีเจ็บเหมือนปิงปองมาฮะจังหวะนี้ จังหวะนี้เหมือนปิงปองจะมาฮะก็ไปดิสองพันไปเลย สองพันไปเลยทุบหนักๆหน่อยไม้นี้ ตาม pattern อย่าเพิ่งตัดแล้วกันนะเพื่อนนะบอกก่อนนะอย่าเพิ่งตัดแล้วกันนะ pattern น่ะเออมาสวยๆก็ให้มันสวยๆไปไหลๆไปก่อนคูณแปดมาสวยอยู่ป๊อกเก้าคูณแปดไปเพื่อน ป๊อกเก้าคูณแปดไป โอ้โห โอ้โหแต้มเดียว โอ้โหแปดหลังแปดหลังยังได้อยู่ จั่วเทพเขาให้ไงคนดูแล้วจั่วเทพเขาให้ไงแล้วปิงปองมาอย่างนี้ครับ แล้วปิงปองมาอย่างนี้ฮะไปดิ อย่าไปสวนมันอย่าไปสวนมันเนอะไปอีกสองพันไป ไปอีกสองพันไป pattern กำลังมา pattern กำลังสวย ย้ำแผลนี้ไปย้ำแผลนี้ไปปิงปองเนี่ย เออ สูงสุดคูณแปดแล้วมาห้าใบ แล้วมาห้าใบขอสักตัวได้ไหมล่ะ ขอคูณสักตัวได้ไหมล่ะป๊อกแปดโอ้โหแล้วชน อืม คู่เสมอว่ะ มันยังยันเสมอได้เว้ย ไป จัดไปสามพันเลยเสมอใช่ไหมเสมอใช่ไหมไม้นี้ขอโหดๆขอหนักๆฮะ ไม้นี้ขอโหดๆขอหนักๆเอออยากให้พี่ทำคลิปอย่างนี้ให้ดูอีกก็กระทืบไลค์กันมาด้วยนะเออ ทุนเนี่ยทุนเนี่ยเงินจริงทั้งนั้นนะโอ้โหแล้วมาคูณสามยังไงฮะโอ้แต้มเดียวเพื่อนถามจริงจวดเทพไปไหม เออ ช็อตอย่างนี้พี่เสียหนักๆอย่างนี้ต้องกระทืบไลค์แล้วนะคนดู นะช่วยๆกันนิดนึงเนี่ยมาสองตัวอย่างนี้ มาสองตัวอย่างนี้จัดไป เมื่อกี้โดนไปสามพันเลยวะ มาไม้นี้ตำสองพันพอตำสองพันพอ ขอช็อตคูณสวยๆเนี่ยเพื่อนเอ้ยมาคูณสวยๆให้กูหน่อย สักรอบหนึ่งอะ สูงสุดคูณสี่แล้วมาแค่สามใบ ยังไง สี่แต้ม โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่กลับมาหมื่นหนึ่งกลับมาเท่าทุนคนดู กลับมาเท่าทุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาไม้นี้ตัดแดงไป แล้วมั่นใจด้วยดิไม้เนี้ย แล้วไม้มั่นใจด้วยดิขอซัดไปเลยสามพันแล้วกันนะ สามพันห้าไปเลยไป มันมั่นใจไงประเด็นน่ะเออโดนดูตงดูตงดูตงซ้ายดูตงซ้ายมือคนดูดูตงตรงซ้ายมือเจ็ดร้อย เย็ดแล่ โดนตงไว้เจ็ดร้อยโอ้โห ยังไงป๊อกแปดนี่ไงก็คนมันมั่นใจไงเราก็คนมั่นใจไงเรา เออเสียดายไม่คูณนะสักคูณกูบอกเลยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะมึงนะหมวยนะ เออ แล้วไม้นี้จัดไปตาม step ฮะ ไปพันห้าพอพันห้าพอ ลุ้นสองตัดหนึ่งครับหรือสองตัวตัดนั่นเองนะลุ้นสองตัวลุ้นสองตัดหนึ่งฮะ หรือสองตัวตัดนั่นเองฮะ อ่ารู้จักกันดีรู้จักกันดีเขาไพ่นี้ นะครับหากินหากินง่ายๆ ขอแค่อย่าตัดพี่ก็พอน้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่ตัดแต่มันป๊อกใส่เลยไงเออ บอกอย่าตัดมันป๊อกใส่เลยแล้วเข้าปิงปองอีกแล้วอะไรวะนะ เขาไพ่ เขาไพ่อย่างนี้เหรอ แล้วผมสวนกระแสเลย ขอเลยได้ไหมไม้เนี่ยคนดู ขอเลยได้ไหมขอไลค์ได้ไหม <laughs> กระทืบไลค์ให้หน่อยได้ไหมมาน้ำเงินมานี่ลุ้นไปด้วยกันนะห้าพันโดนตงไปพันหนึ่งแล้วดูมันให้คูณมาสูงสุดแค่คูณสี่กูโดนตงพันหนึ่งเลยเว้ย เฮ้ยเพื่อน หกแต้ม ยังไง โอเค ห้าพันห้าพันไม่ต้องคูณก็เสียวได้ไม่ต้องคูณก็เสียวได้ มาดิฮะ ไม้นี้เหรอ ตัดมาอย่างนี้มีสิทธิ์ขึ้นแดงชัวร์ๆมีสิทธิ์ขึ้นแดงชัวร์ๆฮะ ถ้าตาม step ตามเทคนิคแล้วนะ มีสิทธิ์ขึ้นแดงชัวร์จัดไป สองพันห้าร้อย เออ เบาๆสัก สองพันห้าร้อย นะ โอกาสขึ้นแดงเยอะครับโอกาสขึ้นแดงเยอะนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันอยู่ที่ดวงอยู่ดีโอ้โหแยกแหม่มไม่เจอไม่เจอเลยเหรอ จะไม่เจอแต้มเลยเหรอนี่ไง โอ้โหดูมันพอม หงุดหงิด บทมันจะออกเนี่ย หางมาไหมล่ะ หางจะมาไหมล่ะ หางมาไหม ขอลุ้นหางไป ขอลุ้นหางไปไหมเนี่ย ขอลุ้นหางไปสักทีหนึ่งไป เออ โดนตงไปอีกพันหนึ่งดูแล้วดูคูณเออสูงสุดคูณห้าได้อยู่ อือหือ อือหือ พอกูตามหางมึงตัด อย่างนี้ต้องยังไงฮะคนดู สเต็ปมวยวัดดิฮะ สเต็ปมวยวัดดิแล้วร้อนด้วยแล้วร้อนด้วยจัดไปขอทุบเลยแล้วกันไหมเนี่ย โอ้โห ไอ้ห่าพอจะเข้าสองตัดหนึ่งไม่เข้าพอจะมาหางไม่ขึ้น อะไรครับเนี่ยเขาไพ่เฮ้ย มาสูงสุดคูณห้ามวยวัดเลยไม้นี้ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องดูแล้วฮะเขาไพ่ เขาไพ่ไม่ต้องถ้าคล่องก็มาถ้าคล่องก็มาแล้วคูณสี่ด้วยนี่ไงถ้าคล่องก็มาถ้าคล่องก็มาแล้วคูณสี่ด้วยนี่ไง
ถ้าคล่องก็มา ถ้าคล่องก็มาแล้วคูณสี่ด้วยนี่ไง
Comeback is real เลยไหมล่ะ เออ จบไม้เดียวจบ ไม้เดียวจบฮะเทหมดหน้าตักแล้วมาคูณสี่เอาทุนมาหมื่นหนึ่งตอนนี้กำไรไปหมื่นหกฮะ กำไรไปหมื่นหกจบไหม จบปิ๊งไหมเออเจอสเต็ปมวยวัดกูตาม pattern มาตั้งนานไม่บวกคนดูพอกูมวยวัดปุ๊บมาเลยฮะแล้วได้คูณสี่ด้วยเนี่ย เออความมันของความมันของสายฟ้านะพวกเกมบาคาร่าสายฟ้าอะไรพวกนี้นะความมันมันอยู่ที่คูณฮะเสียตรงเยอะจริงแต่ถ้าคูณเข้าก็คือนั่นแหละได้ถอนนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้กำไรอยู่ที่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคลิปนี้กำไร ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุน โอ้โห เดือดเดือด เดือดเดือดนึกว่าจะเสียซะแล้วนะฮะอ่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับอยากให้พี่เล่นเกมไหนอยากให้พี่มาด้วยทุนเท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม